พิสูจน์ครีมซองแบรนด์ดังเซรั่มไฮย่าสูตรเข้มข้นถึง 10 เท่าจบปัญหาผิวแห้งเป็นขุยมาพร้อมด้วยเซรั่มลำไยแก้ฝ้ากระช่วยผิวกระจ่างใสจะดีจริงหรือว่าจกตาดูในรีวิวนี้เลยค่ะ
หน้าลอกยังไม่หายอีกเหรอ ทำไมไม่หาอะไรทา
หน้าลอกเขาบอกจะได้ตังค์
อันนั้นมันมือลอก บอกเลย อันเนี้ยเสียตังค์
ฉันว่าไปหาหมอเลยดีกว่ารอเงินเดือนออกก่อน
ก็ซื้อเซรั่มที่เติมน้ำให้ผิวสิ พวกไฮย่า
Okay.
โอ้ยหน้าฉันแพ้ด้วยเหมือนจะเป็นผื่นแดงต้องจ่ายแพงแล้วแหละดูท่าเนี่ย
เอ้า พี่ก็ใช้เซรั่มที่ผิวชุ่มชื้นด้วย ลดการแพ้ลดการอักเสบด้วยสิ แบบซองก็มีนะ เซรั่มลดฝ้ายังมีเลย
ซื้อที่ไหน สวัสดีค่ะสวัสดีคุณชาวGURUCHECKที่น่ารักทุกคนนะคะช่วงนี้ก็เป็นช่วงหน้าหนาวแล้วนะคุณแต่ถ้าใครที่อยู่ในกรุงเทพเนี่ยน่าจะเถียงขาดใจไม่หนาวเลย แต่พออากาศเริ่มเย็นลงเนาะหลายๆคนที่มีปัญหาผิวแห้งเป็นทุนเดิมอยู่แล้วเนี่ยค่ะน่าจะเกิดปัญหากับผิวอยู่ไม่ว่าจะเป็นผิวแห้งเป็นขุยแต่งหน้าไม่ค่อยติดผิวขาดความชุ่มชื้นทำให้มีโอกาสระคายเคืองได้ง่ายมากขึ้นนะคะแถมคุณที่เริ่มมีผิวแห้งพอโดนแดดก็มีโอกาสที่จะเกิดกระฝ้าได้ง่ายมากขึ้นอีกด้วยนะคะวันนี้หม่องหยิบเอาเซรั่มที่มาช่วยให้ผิวชุ่มชื้นนะคะซึ่งหลายๆคนน่าจะคุ้นหูคุ้นตากันอยู่เนาะเป็นเซรั่มอีกหนึ่งตัวที่เป็นแบรนด์ดังเหมือนกันนั่นก็คือสูตรนี้นะคะดีย่าไฮย่าเซรั่มนะเป็นเซรั่มที่ทางแบรนด์เขาเคลมว่าช่วยให้ผิวอิ่มน้ำนะช่วยกระชับรูขุมขนไม่เพิ่มความมันระหว่างวันเนื้อเซรั่มไม่ทำให้เกิดคราบนะคะไม่อุดตันรูขุมขนเหมาะกับทุกสภาพผิวจะดีตรงตามที่เคลมไหมเดี๋ยวหม่องรีวิวให้ฟังตั้งแต่ต้นจนจบเลยเนาะปกติที่เวลาเราเห็นเซรั่มที่เขียนว่าไฮยาลูรอนทั่วไปแน่นอนแหละว่าเขามักจะมีไฮย่าเป็นหนึ่งในองค์ประกอบที่อยู่ในเซรั่มนั้นนะคะซึ่งก็จะเป็นตัวที่มาช่วยให้ผิวชุ่มชื้นนะแต่ว่าสูตรนี้ที่หม่องหยิบมารีวิวเนี่ยค่ะเพราะว่าเขามีความพิเศษกว่าหลายๆสูตรนั่นก็คือนอกจากจะให้ความชุ่มชื้นแล้วเขายังมีสารที่มาลดการระคายเคืองแล้วก็ลดการอักเสบของผิวได้ด้วยนะคะซึ่งในสูตรดีย่าไฮย่าเซรั่มเนี่ยค่ะเขาใส่สารออกฤทธิ์นะที่มาช่วยเรื่องให้ผิวชุ่มชื้นแล้วก็ช่วยลดการระคายเคืองของผิวมาถึง3ตัวด้วยกันตัวแรกก็คือ
Okay.
sodium hyaluronate หรือว่าก็คือ hyaluronic acid นั่นแหละที่ถูกทำให้โมเลกุลมีขนาดเล็กลงก็จะสามารถที่จะซึมเข้าสู่ผิวได้ดียิ่งขึ้นไฮย่าตัวนี้เนี่ยค่ะสามารถที่จะอุ้มน้ำได้ถึง 1,000 เท่าของน้ำหนักตัวนะแปลว่าเขาสามารถที่จะรวมตัวกับน้ำได้ดีเนาะประโยชน์ของเขาก็คือว่าจะช่วยให้ผิวเราเนี่ยค่ะอุ้มน้ำเป็นการเหมือนมาเติมน้ำให้กับผิวเราอะค่ะทำให้ผิวเราชุ่มชื้นได้นานมากขึ้นพวกริ้วรอยต่างๆเนี่ยก็จะตื้นขึ้นด้วยเขามีงานวิจัยให้อาสาสมัครผู้หญิงจำนวน33คนนะคะอายุเฉลี่ยอยู่ที่ 45.2 ปีเนาะก็เป็นวัยแบบเกินวัยกลางคนไปแล้วแหละมาใช้เครื่องสำอางที่มีส่วนผสมของ hyaluronic acid โดยเปรียบเทียบก่อนใช้แล้วก็หลังใช้เป็นระยะเวลา 8 สัปดาห์นะคะเพราะว่าความชุ่มชื้นของผิวหนังเนี่ยเพิ่มขึ้นความยืดหยุ่นของผิวก็เพิ่มขึ้นริ้วรอยก็น้อยลงด้วยนะ
Wow.
สารตัวที่2ก็คืออินโนซิทอลนะคะก็ทำหน้าที่ให้ความชุ่มชื้นแล้วก็ปรับสมดุลผิวเนาะส่วนสารตัวที่3ที่หมองมองว่าน่าสนใจตัวหนึ่งก็คืออะลันโทอินนะเป็นสารสกัดจากธรรมชาติที่ได้จากต้นคอมเฟย์ทำหน้าที่มากักเก็บน้ำให้กับผิวทำให้ผิวไม่แห้งแตกไม่เป็นขุย ซึ่งเขาสามารถที่จะช่วยปลอบประโลมผิวลดการระคายเคืองให้กับผิวได้นะคะเขามีงานวิจัยว่าอะลาโทอินเนี่ยค่ะมีคุณหมอที่นำไปใช้กับคนไข้ที่มีปัญหาโรคสะเก็ดเงินนะซึ่งก็พบว่าทำให้การอักเสบของโรคสะเก็ดเงินเนี่ยดีขึ้นได้เนาะก็แปลว่าอะลาโทอินที่อยู่ในไฮย่าเนี่ยค่ะสามารถที่จะลดการอักเสบหรือว่าการระคายเคืองของผิวได้เดี๋ยวหม่องให้ดูเนื้อเซรั่มที่อยู่ข้างในนะคะคุณเนี่ยค่ะหยดอย่างนี้เลยนะเซรั่มเขาออกแนวแบบสีใสแบบนี้นะคะเกลี่ยง่ายนะคะคุณลื่นผิวเลยอะไม่เหนียวเหนอะหนะนะเนี่ยค่ะเกลี่ยได้เยอะเลยสำหรับหม่องทาเช้าเย็นเลยนะคะถือว่าเป็น first step สำหรับการบำรุงผิวได้เลยนะที่สำคัญสูตรนี้ไม่มีส่วนผสมของแอลกอฮอล์ไม่มีส่วนผสมของน้ำหอมนะคะเพราะฉะนั้นใครที่มีปัญหาผิวแห้งเป็นขุยแต่งหน้าไม่ติดดีย่าเซรั่มไฮย่าตัวนี้ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะคะที่หม่องแนะนำที่สำคัญแพ็กเกจเขาก็พกพาง่ายด้วยแหละนะคะเป็นแบบซองขนาดเขา8 cc นะคะคุณราคาเนี่ย39 บาทนะถ้าพูดถึงสารสกัดที่เขาใช้นะแล้วก็เทียบกับราคาสำหรับหม่องเนี่ยก็ถือว่าน่าลองนะคะถือว่าคุ้มค่าอยู่ถือว่าเป็นไฮย่าที่ถูกและดีอีกตัวหนึ่งนะที่หม่องแนะนำนะคะคุณนอกจากจะเป็นตัวดีย่าไฮย่าเซรั่มตัวนี้นะคะที่หม่องจะมารีวิวเนี่ยก็มีอีกตัวนะที่หม่องว่าดีเหมือนกันเป็นแบรนด์เดียวกันนะคะคุณสูตรนี้คือดีย่าลองแกนเมลาสมาเซรั่มนะ ก็เป็นเซรั่มที่ช่วยลดฝ้าลดกระแดดให้ดูจางลงได้นะคะอันนี้เหมาะกับทุกสภาพผิวนะจริงๆเขามีส่วนผสมที่ช่วยให้ริ้วรอยดูตื้นขึ้นได้ด้วยนะคะทางแบรนด์เขาใส่สารออกฤทธิ์มาหลักๆถึง5ตัวด้วยกันเลยสารตัวแรกคือ Nephelium Longana Fruit Extract นะคะคุณคือสารสกัดจากลำไยนั่นแหละนะซึ่งเขาจะมีสารที่ชื่อว่าโปรลองแกนเป็น antioxidant ชนิดหนึ่งที่มีส่วนมาช่วยทำหน้าที่ลดการผลิตเม็ดสีผิวก็ทำให้กระฝ้าเนี่ยดูจางลงได้เขามีการทดสอบค่ะนำสารสกัดจากลำไยเนี่ยนะคะโดยใช้เอนไซม์ไทโรซิเนสเนี่ยมาเป็นตัวเร่งกระบวนการซึ่งเขาพบว่าสารสกัดจากลำไยตัวนี้เนี่ยนะคะมีส่วนช่วยลดการผลิตเม็ดสีเมลานินได้นะก็แปลว่าคนที่มีปัญหากระฝ้าหรือคนที่มีปัญหาผิวหมองคล้ำเนี่ยใช้แล้วมีโอกาสที่ผิวจะขาวใสขึ้นได้
Okay.
สารตัวที่2ก็คืออะบูตินนะคะอะบูตินเนี่ยเป็นอนุพันธ์ของไฮโดรควิโนนคุณหลายคนได้ยินคำว่าไฮโดรควิโนนเนี่ยอาจจะรู้สึกอ๋อเขาเป็นสารอันตรายเป็นสารต้องห้ามที่ห้ามนำมาใช้ในเครื่องสำอางไม่ใช่หรอสำหรับไฮโดรควิโนนเนี่ยผลข้างเคียงค่อนข้างเยอะนะคะก็เลยถูกห้ามแต่ข้อดีของอะบูตินก็คือว่ามีฤทธิ์ที่ช่วยให้ผิวขาวใสเนี่ยได้ใกล้เคียงกับไฮโดรควิโนนเลยแต่ว่าปลอดภัยกว่าสารตัวที่3ก็คือไนซินาไมด์นะคะหรือว่าวิตามิน B3 นะก็เป็นตัวที่มาช่วยต้านอนุมูลอิสระแล้วก็ลดการสร้างเม็ดสีผิวได้นอกจากนี้ยังมีโทโคฟิรอลซิเตตนะคะมีโซเดียมไฮยาลูโรเนตนะที่มาช่วยให้ความชุ่มชื้นกับผิวด้วยนะคะดีย่าที่เป็นเซรั่มลำไยสูตรนี้เนี่ยนะคะเขาใส่สารสกัดมาหลายตัวมากคือเขาไม่ได้มีแค่สารสกัดจากลำไยที่มาช่วยลดการสร้างเม็ดสีผิวลดกระฝ้านะคุณแต่เขายังมีสารตัวอื่นที่มาช่วยเสริมฤทธิ์กันก็มีโอกาสที่จะช่วยลดกระฝ้าแล้วก็ทำให้ผิวใสเนี่ยได้มากยิ่งขึ้นนะคะหม่องให้ดูเนื้อเซรั่มข้างในนะเนี่ยค่ะเนื้อเซรั่มก็จะเป็นสีใสแบบเนี้ยคล้ายๆกับสูตรที่เป็นไฮย่านะคะเวลาเกลี่ยก็คือเกลี่ยง่ายความรู้สึกใกล้เคียงกันเลยค่ะความหนืดใกล้เคียงกันอันนี้ให้ความรู้สึกว่า ชุ่มชื้นผิวนะ กลิ่นออกแนวหอมหน่อย แต่ว่าไม่เหนียวเหนอะหนะนะคะคุณอย่างที่บอกว่าเขาเป็นสูตรที่ไปช่วยลดการสร้างเม็ดสีผิวเนาะเพราะฉะนั้นเขาก็ทำให้ผิวหน้าดูกระจ่างใสขึ้น ดูผ่องใสขึ้น และอย่างที่บอกว่าใครที่มีปัญหากระฝ้าสะสมเนี่ยค่ะก็แนะนำว่าควรทาอย่างต่อเนื่องสม่ำเสมอเนาะแล้วในตอนกลางวันเนี่ยค่ะก่อนออกแดดก็อย่าลืมทาครีมกันแดดอย่างถูกวิธีด้วยนะเพราะครีมกันแดดก็สำคัญเหมือนกัน และอีกอย่างเนี่ยค่ะครีมกันแดดก็จะเป็นตัวที่มาช่วยปกป้องเซรั่มเนี่ยไม่เสื่อมประสิทธิภาพด้วยนะคะคุณสำหรับสูตรนี้นะคะไซส์ 8 cc นะคะคุณราคาก็ 39 บาทเท่ากันเลยสำหรับคุณที่มีปัญหาผิวไม่ว่าจะเป็นผิวแห้งผิวอักเสบเป็นขุยแพ้ง่าย หรือมีปัญหากระฝ้านะคะ ก็ไปเลือกให้เหมาะสมกับตัวเอง จริงๆสามารถที่จะใช้คู่กันได้นะ เพราะการใช้ 2 ตัวเนี่ยก็มาช่วยเสริมฤทธิ์กันทำให้ผิวดูมีสุขภาพดีมากยิ่งขึ้นนะคะสำหรับคุณที่อยากจะลองเนี่ยค่ะ ก็หาซื้อได้ทั่วไปได้เลยนะ และถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะคะยายหมองก็ฝากกด Subscribe ไลค์แล้วก็แชร์ไปให้กับคนที่คุณรัก ฝากติดตามข้อมูลสุขภาพความงามตามหลักการแพทย์ได้ที่ช่อง GURUCHECK นะคะ วันนี้กูเรียหม่องไปแล้วค่ะ